โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Ultra 83 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์แล้วในตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้กันนะ ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัว KSM บาทหลวงปราบมาร Ranger ตัวนี้ในชั่วโมงนี้เนี่ย เป็นตัวที่ทางบ้านขอให้ผมรีวิวกันมามากที่สุดเลยนะ Ranger ตัวนี้เป็น Ranger ธาตุแสงแล้วก็สายพลัง แล้วความสามารถแรกของ Ranger ตัวนี้เป็นการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่อง 4 วิ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูอีก 4 วินะ และยังลดพลังโจมตีของศัตรูลงอีก 50% คือ Ranger ตัวนี้สามารถล้าง buff โล่ได้ แล้วก็ตัด heal ได้ทำให้ damage ของฝั่งศัตรูเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งโอ้จอร์ดโคตรน่าเล่น แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้ สร้าง barrier ในพื้นที่ 5 วิ เพิ่มพลังชีวิต 440% โอ้โห และก็ยังฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 50% นะ ถ้าใครไม่มี damage มืดมาเจอกับ Ranger ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าเอามันลงโคตรยาก แล้วส่วนความสามารถต่อไปที่ทำให้ Ranger ตัวนี้แม่งโคตรโกงเลยก็คือ ต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะ Ranger ตัวนี้เว้ยจะสามารถป้องกันความสามารถหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว 5 วิได้แบบ 100% มันทำให้ผมเนี่ยมอง Ranger ตัวนี้โก้มากยิ่งขึ้นนะ แล้วยิ่งความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้อีกโอ้โหผมบอกเลยอย่างเดือด ร่างกายของ Ranger ตัวนี้เนี่ยจะขยายขึ้นแล้วความบ้าระห่ำจะแสดงผลต่อเมื่อเลือดของ Ranger ตัวนี้เนี่ยเหลือต่ำกว่า 50% หรือต่ำกว่าครึ่งหลอดนะ แล้วก็จะไม่ได้รับผลของสถานะผิดปกติเลยเป็นระยะเวลา 3 วิ แล้วเลือดของ Ranger ตัวนี้จะไม่มีวันลดลงต่ำกว่า 1 เป็นระยะเวลา 3 วิ เอาง่ายๆแถวบ้านผมเรียกมันว่าอมตะว่ะ แล้วก็ยังเพิ่มพลังโจมตี 1,000% ความเร็วในการโจมตี 100% แล้วก็ไม่มีวันจะกระเด็นถอยหลังหรือว่าถูกชะงักเป็นระยะเวลา 10 วิหูแม่งเคียว ROV ชัดๆอะแต่เป็นเคียวที่ไม่โดน CC นะเพื่อน แล้วความสามารถบ้าระห่ำเนี่ยจะแสดงผลเพียงแค่ 1 ครั้ง ต่อ Ranger 1 ตัวเท่านั้นนะ คือความสามารถนี้เนี่ยมันต่างจากอมตะแน่นอนตรงที่ว่ามันน่าจะสามารถฮิลได้หรือเปล่าผมเองไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าผมเนี่ยจะมารีวิวให้กับทางบ้าน ได้ดูพร้อมกันในคลิปนี้ ส่วนความสามารถร่าง9ดาวเนี่ยนะ ผมจะแนะนำเป็นความสามารถสร้างร่างโคลนโอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการเอา Ranger ตัวนี้ไปเช็คของก่อนเลยละกัน คือมันเป็น Ranger ที่ผมอยากได้มากๆเว้ยในทุก ID ของผมอะ่ะ เพราะผมเนี่ยต้องการตัวแท้งที่จริงใจแบบนี้ ส่วนมากเนี่ยนะทีมผมแพ้ หลายครั้งนะหลายครั้งใน PVP ที่ทีมผมแพ้เนี่ยแพ้เพราะว่าตัวแท้งผมโดนความสามารถหยุดการสร้าง Ranger 5 วิเว้ยเพื่อน แล้วพอผมปล่อยไปแม่งมีแต่ตัว damage ทีมฝั่งตรงข้ามกระซวกไส้ผมเลย โอเคครับ ในเกมแรกที่ผมจะเอาไปเช็คของก็เป็นทางด้านด่าน 406 เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกัน อุ้ย buff โคตรไว เอาว่ะ เดี๋ยวผมลองกดเอา2เท่าออกดิ อุ้ยมัน buff ไวนะเนี่ยเพื่อน buff หน้าป้อมด้วยนะ อุ้ย buff ติดโคตรดีอ่ะ อุ้ยติดทุกรอบเลยวะเนี่ย โอ้โห bug เปล่าวะ มัน buff ติดดีเกินอ่ะเดี๋ยวเรามารอชมกันเลยละกันนะว่าสไตล์การเล่นของ Ranger ตัวนี้เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างแล้ว skill ของมันเนี่ยลึกหรือเปล่า ทางบ้านต้องพยายามสังเกตไปที่ไม้กางเขนของ Ranger ตัวนี้นะ โอเค ในการ test ด่านเนี่ยผมคิดว่าบอสหลาย ๆ ตัวของ LINE Rangers น่าจะเอา Ranger ตัวนี้ไม่ลง เพราะฉะนั้นในการ test ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะเอามันไปเช็คของกับด่านที่ทำให้เห็นถึงระยะ skill ของ Ranger ตัวนี้ได้แบบชัดเจน อย่างด่าน 412 เลยละกันนะ เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่า Ranger ตัวนี้ไอ skill ยกเลิกทักษะอมตะของมันเนี่ยในการล้าง heal ตัดโล่ลด damage อะไรของมันเนี่ยจะลึกขนาดไหนโอ้ยผมถือว่าพอสมควรเลยอะ เอาว่ะ ติดดีมากเลยนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้นะ skill ของมันผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่า buff เดือนหรือเปล่าแต่ทุกครั้งที่มันออกมาปุ๊บมัน buff หน้าบ้านเลย ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอัตราการใช้ทักษะของ ID นี้เนี่ยมันคือเท่าไหร่ ผมรู้แค่ว่ามันปล่อยออกไปปุ๊บมัน buff คุมโล่ตลอดเลยอ่ะเพื่อนมันจะช่วยให้เราเนี่ยปกป้อง Ranger แผงหลังของเราได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะแล้วในตอนนี้ หูไม้กางเขนอย่างลืมเลยเพื่อน โอ้ใช้ได้ว่ะ โอเคครับ แล้วในตอนนี้ผมขอเอามันไปเช็คของในสนามจริงก่อนเลยละกัน คือผมเนี่ยไม่ได้หวังชัยชนะจากการทดสอบครั้งนี้นะ ผมแค่อยากจะรู้ว่า Ranger เนี่ย เวลาที่มันติดความสามารถ hyper ไอความสามารถบ้าคลั่งของมันเนี่ยเพื่อน มันจะกลายเป็นแบบไหน มันจะเป็นสีทองหรือมันจะโดน burst damage ตายเลยต้องรอดูนะ ตอนนี้ผมจะรอดูว่ามันจะเป็น อุ้ย อ๋อ แปลงร่างกายเป็นไททันเอาแล้วนะครับผมทุกคนในตอนนี้ หุย Ranger ตัวนี้มันน่าสนใจมากเลยอ่ะเพื่อน มันต่างจากความสามารถที่มันเป็นอมตะอยู่ตรงที่ว่ามันอาจจะฮิวได้หรือเปล่าต้องรอดูกันยาวๆอ่ะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้นะ แต่ว่ามันเนี่ยอึดแบบเห็นได้ชัดเลยทางบ้านก็น่าจะสังเกต เห็น Ranger ฝั่งตรงข้าม1กองทัพ แต่ว่า Ranger ตัวนี้สามารถยื้อได้หลายวิเลยนะเพื่อน อย่าลืมนะ มันยังมีร่าง9ดาวรอทางบ้านอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามันไปเช็คของในทีมเต็มเลยละกัน เดี๋ยวผมต้องขอทำการ draft Ranger จังหวะนี้ Ranger ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นมันเป็นพิเศษยังไงไม่รู้เหมือนกันว่ะ มันแปลงร่างได้มันโคตรเฟี้ยวเลย โอเคครับ Ranger ตัวแรกที่ผมจะทำการ draft ไป ผมเลือกเป็นเอเลนเซเยเกอร์นะ แล้วก็เป็นทางด้านบาวอัศวินแห่งแสง Ranger ตัวบาวล็อกแน่นอนครับ ต้องเอาอุ้ยเขามีกบ9ดาว4ตัวว่ะ ผมน่าจะต้องไปแอบเชียร์ให้ทางด้าน เจ้าของ ID ที่ส่งมาให้ผมรีวิวเนี่ยทำการปั้นมันขึ้นเป็น 9 ดาวนะ แล้ว Ranger ตัวต่อไปก็เป็นทางด้านยามาโตะแล้วก็ฟิตแล้วก็ไก่ทอง โอ้โหเคียวกะเหรอเคียวกะผมไม่ค่อยอยากเอามันเท่าไหร่เลยว่ะเพื่อน มันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะ โอเคครับ Ranger ตัวสุดท้ายของเรา โอ้โหแรกก่อนเลือกอะไรได้บ้างวะเนี่ย สงสัยว่าผมเนี่ยจะต้องเลือกเป็น Ranger ตัวไอนะ Ranger ไอนี่คือมันไม่ไหวแล้วมันไอแคกๆเลยเพื่อน เวลาเอาไปเล่นจริง ผมเล่น Ranger แค่นี้พอ ผมอยากจะรู้ว่าในสมรภูมิรบจริงเนี่ย มันจะโหดขนาดไหนนะ แล้วทีมต่อไปที่ผมจะต้องเจอ ผมจะต้องเอามันเนี่ยไปชนกับ Ranger อย่างบาวล็อก ผมคิดว่าผมเนี่ย ขอรีหาบอสมืดเกียร์แน่น ๆ ดีกว่าว่ะเพื่อน เพราะว่า Ranger ตัวนี้มันเป็นธาตุแสง มันจะเจอบอสมืดเนี่ยตีแรงเป็นพิเศษ และในยุคนี้นะหลายๆทีมมันถ้าเกิดเราเริ่มขึ้นลีก Master ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหเจอบอสมืดเกือบทุกทีมอ่ะ ผมคิดว่าเราต้องทดสอบกันให้เห็นแบบชัดๆว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยทนมือทนตีนของบอสมืดได้ดีขนาดไหน โอ้โหแต่มาทีมนี้ก็ติ๋มไป โอเค ไม่เป็นไรนะเพื่อน เดี๋ยวผมขอทำการเช็คของก่อนเลยละกัน Ranger HyperMAX จะเอาอะไรมาเทียบเคียงกับ 9 ดาว เดี๋ยวผมขอลองโซโล่นะในตอนนี้ Ranger ตัวนี้ยังไม่มีการแปลงแปลงร่างกลายเป็นตัวใหญ่แล้วนะเพื่อน ผมจะรอดูถ้าเกิดสมมติว่ามันหมดจากการเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันจะตายเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะได้รับการฮิวจากเพื่อนร่วมทีมเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันก็กลับมายืนต่อสู้ได้ต่อนะ แต่เท่าที่สังเกตเห็นได้ก็คือ มันทนทาน damage ในสมรภูมิรบจริงไม่ไหวคือตายทั้งทีมอยู่แล้วเพื่อนปกติ Ranger ตัวนี้มันก็เลยเริ่มยืนไม่ไหวนะ แต่ว่ายังไงเกมมันก็ต้องมีพลิกล็อกอยู่แล้วเพื่อน แล้วยิ่งเป็นลีกแบบทองอย่างนี้ ผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะสามารถต่อกรได้ เมื่อกี้นี้ไอ้กรมัน act ไว้เยอะไง ว่าแบบ Ranger 9ดาว ไปเจอกับ Ranger 8ดาว Hyper โอ้โห เกือบโดนเล่นกลับมานะเพื่อนประมาทไม่ได้เลย แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเกียร์ให้กับ Ranger ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อัตราการสะท้อนการโจมตีกายภาพบวก 94% รวมกับความสามารถโดยรวมของ Ranger ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้ามันสามารถสะท้อนติดได้จริงๆเนี่ย Ranger ตัวนี้น่าจะสามารถช่วย kill Ranger ได้หลายตัวเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอลองดูเลยละกันว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยถ้าใส่เป็นเกียร์สะท้อนมันจะโหดหรือเปล่าหรือว่ามันจะโดนพวกกระทืบหลับเลยในตอนนี้มันยังคงสามารถยืนได้อยู่นะอุ้ยเริ่มแปลงร่างแล้วไททันออกอาละวาดนะผมเพื่อนๆ โอ้โห ยังเหนื่อยอยู่อ่ะ มันเป็นแท้งธรรมชาติอะเพื่อน คือถ้าไปเล่นในเป็นทีมอะถ้าเล่นใน teamfight 10 ตัวอะไรเงี้ย ผมมั่นใจเลยว่า Ranger ตัวเนี้ยยังไงก็เก่ง มันเป็นตัวแท้งที่ถ้าเกิดคู่กับแซลลี่นาฬิกาปู่เมื่อไหร่นะวิ่งไปชิดกับเขาพอเวลามันจะตาย มันก็เหมือนติดเคียวอะติดเคียวอีก 3 วิ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างดูดีเยี่ยมมากๆเลยนะ ส่วนตัวถึงแม้ว่าในคลิปนี้ที่ผมรีวิวกับทางบ้านได้ดูเนี่ย มันจะโดนส้นตีนยับเลย แต่ว่าผมให้คะแนนมันไปถึง 9.5 เต็ม 10 นะ ที่ผมให้คะแนนมันเนี่ยเป็นเพราะว่าระยะยืนของ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันคือ 90 จุด ถ้ามันใกล้กว่านี้อีกนิดนึงนะเพื่อน สัก 50 จุดนี่คือแบบโอ้โหไปยืนจูบกับฝั่งตรงข้ามได้เลยอ่ะ โอเค แล้ว Ranger ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอัพขึ้นไปร่าง 9 ดาว ผมคิดว่าเลือดมันเนี่ยน่าจะตกประมาณสัก 16-17 ล้าน ได้อยู่นะสำหรับทางด้าน Ranger ตัว KSM โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ID เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติม Ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็ค ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะ ก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมมีผู้ติดตามมากกว่า 130,000 คน เปิดให้บริการ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกัน เจอกันคลิปหน้านะเพื่อน